ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้าน 6 มีชม 3 สูตร แก้วได้ใส่ลิงก์จัดฐานไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้ฐานที่แก้วเล่นได้เลยนะครับสูตรแรกเป็นการใช้ยักษ์พ่อมดและน้ำยาเพิ่มเลือดไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่แก้วจะตีให้ชมกันนะครับถามว่าเราจะเข้ายังไงครับการที่แก้วเล่นเนี่ยแก้วเลือกที่จะเล่นโดยเข้าเป็นนักกระดานครับแต่แก้วไม่ได้ลงบนหน้าตักเลยนะครับแก้วก็มีวิธีลงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็เลยนะครับเราจะเช็คฐานแคนก่อน ซึ่งการเช็คฐานแคนครับเราก็จะปล่อยธนูครับลงไปใกล้ๆกับปราสาทแคน ปล่อยลงไปโอเคบ้านหลังนี้ไม่มีฐานแคนครับฉะนั้นเราจะเข้านะครับแก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าด้านล่างครับที่ป้อมพ่อมดป้อมธนูก่อนเลย ก็ให้ปล่อยยักษ์นะครับลงไป แล้วก็เหลือไว้ 6 ตัวนะครับตามที่แก้วเล่นมานะครับแล้วก็เหลือ 6 ตัว ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับเหลือ 6 ตัว แล้วก็ใช้ระเบิดลงไปนะครับที่ป้อมพ่อมดป้อมธนูเลย ใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับ1ขวดเลย เพื่อที่จะเยียวยาให้กับยักษ์นั่นเอง พยายามปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดให้ครอบคลุมนะครับให้โดนทางด้านซ้ายด้านขวานะครับจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดเลย จากนั้นนะครับเราจะเข้าไป แล้วก็จะปล่อยเพิ่มเลือดไปด้านขวานะครับปล่อยยักษ์ลงไป 2-3 ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยธนูพ่อมดลงไปด้านขวาครับเพื่อที่จะโจมตีไปที่ป้อมด้านขวานั่นเอง แล้วก็ด้านบนครับเราปล่อยพ่อมดลงไป เราจะให้ทางเราครับไปโจมตีป้อมด้านในนั่นเอง โดยจะให้ยักษ์นะครับเป็นตัวแทงนี่ก็คือสเต็ปที่แก้วเล่นมานะครับโอเคดูเหมือนว่าด้านซ้ายนะครับจะเหลือยักษ์1ตัวใกล้จะตายลงไปแล้วนั่นเอง แล้วก็เหลือด้านบนครับเป็นยักษ์3ตัว3คนไอ้มา3คนนะครับก็จะไปด้วยกัน แล้วก็จะเจอกับระเบิดยักษ์ครับแต่ว่าอาวุธที่เหลืออยู่นะครับก็ไม่เยอะมากนะครับเหลือเป็นป้อมพ่อมดป้อมปืนใหญ่ด้านซ้ายนะครับซึ่งแก้วมองว่าไหวนะครับแต่เอาจริงๆครับแก้วเองเล่นเนี่ยก็มีแป๊กเหมือนกันครับตอนท้ายยักษ์เหลือแล้วก็ตายลงไปนะครับทำให้เหลือแต่พ่อมดก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าเราเล่นนะครับเราไม่มีฐานแคนถ้าชมจะขอฐานแคนแก้วแนะนำให้ขอเป็นยักษ์4ตัวนะครับจะช่วยชมเล่นได้ง่ายขึ้นครับยังไงใครที่มีแคนอยู่ก็ลองขอฐานแคนดูนะครับ สูตรที่ 2 ยักษ์พ่อมดนางฟ้าและแมวสายฟ้า เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับมาถึงจะใช้สายฟ้านะครับลงไปที่ป้อมพูเลยนะครับเพื่อที่จะกำจัดป้อมพูลงไปพอเราใช้นางฟ้านะครับป้อมพูสามารถที่จะยิงไปที่นางฟ้าได้นะครับฉะนั้นถ้าเราเข้านะครับแก้วก็จะทำการใช้สายฟ้านะครับลงไปที่ป้อมพูเลยนะครับแล้วก็จะทำการใช้ยักษ์ลงไปนะครับด้านล่างเช็คฐานแคนก่อนครับว่ามีฐานแคนไหมไม่มีนะครับ เราปล่อยยักษ์ลงไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไปเหลือไว้ 1-2 ตัวนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปแล้วก็ใช้ระเบิดครับเปิดแผงเข้าไป ก็จะเข้าไปได้นะครับแล้วก็นางฟ้าจะเยียวยาให้กับยักษ์นั่นเองก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปด้านในเจอป้อมธนูนะครับเดี๋ยวยักษ์จะแยกไปสองฝั่งไปด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็จะเข้าไปเราสามารถที่จะปล่อยพ่อมดที่เหลืออยู่ลงไปได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าเราสามารถที่จะใช้ พ่อมดครับลงไปด้านขวาได้นะครับปล่อยธนูลงไปด้านซ้ายเจอสปริงเด้งดึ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 งเลยครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ด้านซ้ายนะครับแก้วใช้ระเบิดลงไป เพื่อที่จะเปิดกำแพงนะครับโดยแก้วปล่อยระเบิดลงไปเพิ่มเพื่อที่จะเปิดกำแพงด้านในก็จะเป็นขั้นตอนที่เราสามารถที่จะทำได้และยักษ์ก็จะขึ้นไปนะครับตอนนี้ยักษ์เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือเพียงแค่2ตัวก็จะไปด้วยกันครับแล้วก็จะไปด้านบน ก็จะขึ้นไปครับแล้วก็ยังไงดูเหมือนว่ายักษ์จะพยายามครับที่จะไปที่ป้อมพ่อมดด้านบนครับด้านบนมีนางฟ้าอยู่นะครับที่มาเยียวยาให้กับพ่อมดก็จะได้รับการเยียวยานะครับยักษ์จะเข้าไป แล้วก็โจมตีอย่างช้าเลยนะครับเราต้องอาศัยพ่อมดที่จะโจมตีเข้าไปตอนนี้ต้องลุ้นนะครับให้ยักษ์ไม่ตายลงไป พ่อมดก็ได้รับการเยียวยาจากนางฟ้านะครับก็จะเข้าไปนางฟ้าถูกป้อมพ่อมดยิงมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงด้านซ้ายนะครับยักษ์จะเข้าไปแล้วก็โจมตีไปที่ป้อมพ่อมดได้นะครับตอนนี้พ่อมดเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าไปโจมตีกับป้อมพ่อมดด้านล่างนั่นเองแล้วก็จะเหลือเป็นบ้านครับที่อยู่ด้านล่างเราก็จะได้3ดาวนะครับซึ่งพ่อมดสามารถที่จะโจมตีไปถึงนั่นเองนี่ก็เป็นสูตรที่2ครับกับการใช้ยักษ์พ่อมดนางฟ้าและน้ำยาสายฟ้า สูตรที่3ยักษ์พ่อมดบอลลูนและแม่สายฟ้าเจอบ้านนี้นะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะเข้ายังไงการเข้านะครับแก้วก็จะเข้าที่ป้อมด้านในเลยนะครับโดยคุณผู้ชมอาจจะเลือกไปที่ป้อมพูนะครับว่าจะโจมตีป้อมพูป้อมไหนแก้วมองว่าป้อมพูด้านขวาครับมันโหดกว่าครับก็เลยจะเข้าด้านขวาซึ่งผู้ชมอาจจะปล่อยไปด้านบนครับได้ป้อมธนูป้อมมอต้าครับหรือจะลงมาด้านซ้ายนะครับได้ป้อมพ่อมดแก้วเลือกเป็นทางฝั่งของป้อม มอต้าละกันครับก็จะปล่อยสายฟ้าลงไป ก็จะพังป้อมพูป้อมมอต้าป้อมธนูได้นะครับจากนั้นแก้วจะเข้าด้านขวาครับก็จะปล่อยยักษ์ลงไป แก้วเหลือไว้2ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปเหลือไว้2ตัวเหมือนกัน โอเคแล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงก็จะเปิดกำแพงได้นะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแล้วก็จะเปิดกำแพงนั่นเองและยักษ์จะเข้าไปนะครับเรารอให้ป้อมพูพังลงไปก่อนนะมันจะมีป้อมพู2ป้อมนะครับสำหรับบ้าน6เรารอให้ป้อมพูพังลงไป2ป้อมก่อนแล้วเราจะปล่อยบอลลูนลงไปแก้วมองว่าเราสามารถที่จะใช้ยักษ์ไปด้านซ้ายปล่อยพ่อมดลงไปได้นะครับก็ปล่อยลงไปป้อมพูจะพังลงไปแล้วนะครับเราก็ใช้ ทางฝั่งของบอลลูนครับลงไป ด้านล่างหมดเลยนะครับที่ป้อมอากาศครับอาจจะเป็นป้อมธนูป้อมพ่อมดได้หมดเลย เพื่อที่จะโจมตีป้อมอากาศให้พังลงไปก่อนครับเพราะมันสามารถที่จะโจมตีทางอากาศได้ ก็จะเข้าไปครับแล้วก็จะไปโจมตี ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ และนี่ก็เป็น 3 สูตรตีบ้านเลเวล6ในปี 2022 ที่แก้วนะครับนำมาฝากกัน ซึ่งแก้วอยากจะบอกตรงๆเลยนะครับว่าการที่แก้วเล่นในวันนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ฐานแคนเลย มันก็อาจจะตีได้บ้างไม่ได้บ้างครับชมไปตีจริงอาจจะแป๊กอาจจะพลาดครับหรืออาจจะได้3ดาวก็ต้องลองดูครับแต่ถ้าเป็นไปได้แก้วอยากจะให้ผู้ชมขอฐานแคนไปด้วยนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองขอเพื่อนในแคนดู จะช่วยผู้ชมครับตีได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องขอฐานที่แก้วแนะนำก็ได้ อาจจะเป็นตัวอื่นครับอย่างเช่น แก้วให้ขอยักษ์ใช่ไหมคุณผู้ชมอาจจะขอเป็นหมูป่า อาจจะขอเป็นคนเถื่อนพ่อมดอะไรพวกเนี้ยคือเรามีฐานแคนมันก็ดีกว่าไม่มีนะครับและพอเรามีฐานแคนก็จะช่วยให้เราปล้นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเราไม่มีฐานแคนครับก็ยากเลย อย่างที่แก้วเล่นให้ชมกันนะครับ หากดูแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ